สวัสดีครับ ผมแฟ้มณัฐาเศรษฐ์นะครับ เป็นเจ้าของบล็อก bookiam.com วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือนะครับ ที่เกี่ยวกับการสร้างอิสรภาพทางการเงินนะครับ เดี๋ยวผมขอมาอวดหนังสือเล่มใหม่ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมได้หนังสือใหม่มา 3 เล่มครับ นะครับ โอเค มาดูหนังสือเล่มเล็ก ๆ นี่ก่อนแล้วกันนะครับ หลักการออกแบบ ผสมผสานที่ติดหนึบนะครับ ก็ เล่มเล็ก ๆ นะครับ เล่มนี้นี่โอ้โหราคา 250 บาทนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะเล่มเล็กนิดเดียวเอง นะครับ แต่ผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับการออกแบบนะครับ ก็ ผมว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ โอเค เล่มที่ 2 ครับ จุลินทรีย์แห่งความสำเร็จนะครับ ก็ นี่ นะครับ ก็ผมว่าก็ด้านในมาดูด้านในนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมว่าผมชอบ ภาพเขาอะนะครับ ผมว่ามันมี มันดูแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งดี ผมว่าน่าจะอ่านสนุกอีกเล่มหนึ่งนะครับ โอเค เล่มสุดท้ายนะครับ นวัตกรรมธุรกิจข้ามสายพันธุ์นะครับ ก็ ผมว่าการทำธุรกิจนะครับ ผมว่ามันบางทีถ้าเราทำธุรกิจอย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงเกินไปนะครับ ถ้าเราจะมองถึงว่า เราจะสร้างpassive จริงๆนะครับเราต้อง มีการลงทุนในธุรกิจหลายๆ อย่างเอาไว้นะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงไปนะครับ เพราะว่าผมก็ยังมีความเชื่อนะครับ ไม่ว่า ธุรกิจปัจจุบันเราจะมีรายได้มากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ถ้าเรามีแค่ธุรกิจตัวเดียวนะครับ เพราะว่าต่อไปเราไม่รู้มันจะเป็นยังไงไงนะครับเราก็ควรที่จะ เอาไปลงทุนหลาย ๆ อย่างเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะ มีรายได้กลับมาหลาย ๆ ทางนะครับ แล้วก็สมมติไอ้ตรงนี้มันยุบลงไปนะครับ ก็ยังมีไอ้ตรงนั้นช่วยในสิ่งสำคัญนะครับ คือว่ามันถ้ามัน cover ในค่าใช้จ่ายเราได้เนี่ยโอเค ชีวิตเราก็จะไม่มีเราก็จะมีความสุขละใช่ไหมครับ ผมว่ามันตรงประเด็นกับหนังสือที่ผมจะมาแชร์วันนี้นะครับ ของคุณพอลนะครับ เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะครับ ผมว่า หลายคน ได้อ่านหลายคนเคยได้ยินได้ฟังนะครับ เล่มนี้นี่โหผมพิมพ์มากี่ครั้งแล้วเนี่ย13 ครั้งละ นะครับ 6 วิธีไปสู่อิสรภาพทางการเงินเพื่อให้คุณเกษียณและเกษียณเร็วและรวยนะครับ ก็ bestseller นะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับ ผมว่าคุณพอเขียนหนังสือได้น่าสนใจนะครับ แล้วผมว่าอ่านสนุกนะครับ ผมว่าไม่ได้ อิงหลักการอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าบางคนนี่เขียนหนังสือแล้วแบบว่าโอ้โหหลักการแน่นเอียดเลย ผมว่ามันโอเคนะ แต่ว่าผมว่าสำหรับผมเนี่ย ผมเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะเบื่อกับหลักการนะ ผมว่ามันย่อยยากนะครับ แล้วก็เข้าใจยากนะครับกว่าจะอ่านแล้วต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกมันเหมือนกับมันกำกวมอะนะครับ แต่ถ้าสื่อสารตรงๆเนี่ยนะครับ แบบหนังสือเล่มนี้ผมว่าอ่านง่ายอ่านได้ทุกคนนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือ แนวทางแนวความคิดนะครับหรือว่าทัศนคตินะครับในการที่เราจะ เปลี่ยนจาก active เป็น passive นะครับก็คือว่าทำงาน แลกเงินนะครับก็มาใช้เงินทำงานนะครับเพื่อ สร้างรายได้เข้ามาทุกเดือนแบบที่เรา หยุดทำงานมันก็มีรายได้เข้ามานะครับ เขาบอกว่ารายได้มากน้อยไม่จำเป็นครับขอให้มันสามารถดูแลค่าใช้จ่ายเราได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะในทุกๆเดือนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ วิธีการต่างๆนะครับในการสร้างรายได้นะครับมันก็จะมีแบบ การ ลงทุนในต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ หุ้นเกี่ยวกับกองทุนเกี่ยวกับอสังหานะครับหรือว่าการทำเกี่ยวกับออนไลน์นะครับหรือเกี่ยวกับการขายตรงนะครับต่างๆนะมันมีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับผมว่ามันอยู่ที่ ความถนัดและความชอบของแต่ละคน นะครับ ใครที่มองหานะครับ วิธีการที่จะเกษียณตัวเองนะครับการเกษียณตัวเองนี่ไม่ใช่การเราจะหยุดทำงานนะครับแต่การเกษียณตัวเองเนี่ยคือว่าเราไม่ต้องเดือดร้อนกับเรื่องเงินแล้วนะครับเราสามารถ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับหรือว่า เราสามารถไปทำสิ่งที่เราชอบหรือว่าธุรกิจที่เรามีความสุขได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลกับอะไรแล้วนะไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินแล้วอะไรนี้ครับ การจะสร้าง ไอ้พวก passive income เนี่ยนะครับก็อาจต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับอาจจะพูดถึงว่า5ปี10ปีนะครับก็ผมว่า แต่เริ่มต้นที่ทัศนคติที่ดีก่อนนะครับใครนะครับที่อยากจะ หาตัวเองให้เจอนะครับว่าอีก10ปีข้างหน้า เราจะใช้ชีวิตยังไงนะครับลองซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านดูนะครับเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วโอเคนะครับ ผมว่าหนังสือเล่มนี้คุ้มกับการลงทุนแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคุณจะมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น นะครับ โอเคครับยังไงนะครับวิดีโอนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ